วันนี้เราจะมาสอนการวาดรูปใน ROBLOX Speed Draw เพราะมีคนเรียกร้องเป็นจำนวนมาก คำถามส่วนใหญ่เนี่ยก็คือระบายสียังไงไม่ให้ทับเส้นดำก็เลยรวมวิธีแล้วก็เทคนิคต่างๆมาให้
เรา
การไปเริ่มฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไปเริ่มกัน โอเค รอโจทย์ตาแรก เริ่มแรกเราจะไปรู้จักคำว่า layer ก่อน และโจทย์ที่ได้คือก้อนเมฆ เครื่องมือที่เรียกว่า layer จะอยู่ด้านขวามือของหน้าจอ เราก็จะคลิกไปที่เครื่องมือ ถ้าจิ้มแล้ว layer ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เริ่มแรกเนี่ยเกมจะมีให้มาหนึ่ง layer เราสามารถเพิ่ม layer ได้โดยกดที่เครื่องหมายบวก ก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer เป็น layer ที่สองเพิ่มขึ้นมา ถ้าเรากดค้างไว้ที่ layer ก็จะสามารถเลื่อน layer ขึ้นแล้วก็ลงได้ layer ก็จะเป็นเหมือนชั้นของแผ่นกระดาษที่สามารถเลือกให้อยู่ด้านบนหรือว่าด้านล่าง เลือกดินสอแล้วก็วาดเส้นโครงร่างสีดำได้เลย จะเห็นว่าตอนที่เราวาดอยู่เนี่ย layer ที่หนึ่งจะมีกรอบฟ้าๆขึ้นมา แสดงว่าเรากำลังวาดอยู่ใน layer ที่หนึ่งและนอกจากเครื่องหมายบวกเครื่องหมายที่เป็นรูปตาสีเขียวด้วย
มี
ถ้ากดแล้วจะเป็นการปิด layer ถ้ากดอีกครั้ง
แต่
layer ก็จะเปิดขึ้นมา ต่อไปเราจะมาลงสีก้อนเมฆกัน โดยเราจะเปลี่ยนจาก layer หนึ่งมาเป็น layer สอง จะเห็นว่าตอนนี้ที่ layer สองมีกรอบสีฟ้าอยู่ แสดงว่าเรากำลังระบายอยู่ใน layer ที่สอง จะเห็นว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยแม้จะระบายเกินเส้นสีดำแต่ก็ไม่ทับสีดำนะ เพราะ layer ที่ระบายสีเราไว้อยู่ด้านล่าง ส่วน layer ที่เป็นโครงสร้างสีดำไว้อยู่ด้านบน เราก็จะระบายสีให้ครบทั้งก้อน แต่เวลาลงสีเนี่ยเราชอบใช้แปรงใหญ่ๆ เดี๋ยวจะระบายไม่ทัน ระบายสีให้ทั่วก้อนเมฆเลย จะเห็นว่าถ้าเรากดปิด layer สองมันก็จะหายไป กดอีกรอบก็จะกลับมาเหมือนเดิม แสดงว่าเส้นสีดำอยู่ layer หนึ่งส่วนก้อนเมฆอยู่ layer สองถ้าเราเอา layer สองทับบน layer หนึ่งก้อนเมฆมันก็จะทับเส้นดำ แสดงว่าถ้าไม่อยากให้ทับก็ต้องให้ layer เนี่ยอยู่ด้านล่าง กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปเราจะมาตกแต่งน้องก้อนเมฆกัน ถ้าเป็นพวกตาเนี่ยเราชอบสร้างอีกหนึ่ง layer เวลาระบายสีผิดจะได้แก้ได้ วาดตาและปากลงไปเลย layer หนึ่งคือเส้นดำ layer สองคือสีฟ้า ถ้าเราเอา layer สามลงมาไว้ล่างสุด เห็นไหม layer สองมันก็จะทับ เราก็จะมองไม่เห็นหน้าตาน้อง เราก็จะลากขึ้นมาไว้อยู่บนสีฟ้า ก็คือ layer สองน้องก้อนเมฆกลับมาแล้ว
หน้า
ข้างบนสุดเนี่ยเราจะชอบให้เป็นเส้นล่างสีดำนะ จะได้ไม่โดนทับ และมีอีกหนึ่งเครื่องมือ คือถังขยะสีแดง เราจะกดลบ layer สองที่เป็นสีฟ้านะ กดลบแล้ว สีก้อนเมฆสีฟ้าก็จะหายไป แนะนำว่าอย่ากดเลย เพราะใน Roblox มันย้อนกลับไม่ได้ ลบแล้วลบเลยนะ เราจะมาระบายสีใหม่ เหมือนเดิมนะ ให้ layer ที่ระบายสีอยู่ด้านล่างของเส้นดำ ระบายให้ทั่วเลย ต่อไปดูเทคนิคการไล่สี แท่งสีด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีการไล่จากอ่อนไปเข้มนะ เราก็จะไม่เปลี่ยนจุดสีในวงกลม แต่จะเลื่อนแท่นนี้โดยการไล่สีที่เข้มและอ่อน โดยการเลื่อนขึ้นแล้วก็ลงนะ อันนี้เราจะลงเงาของก้อนเมฆก่อน จะเห็นว่าสองสีเนี่ยมันยังไม่ผสมกัน เราก็จะลากชาร์สีให้เพิ่มขึ้นไปนิดนึง ให้ได้สีที่อ่อนลงกว่านี้ แล้วก็จะมาระบายระหว่างสองสีนี้นะ ระบายเลย ค่อยๆเกลี่ยระหว่างสองสีนี้เลย จะเห็นว่าดูมีการไล่สีขึ้นมานิดนึง ต่อไปถ้าก้อนเมฆมันยังดูเข้มไม่พอ เราก็สามารถเลือกสีเข้มมาใส่ได้ โดยที่เราจะไม่ไปเลื่อนจุดในวงกลมนะ แต่จะเลื่อนแค่แท่นชาร์จสี สีก็จะเกิดการไล่ในตัวของมันเอง ได้แล้วก้อนเมฆของเรา ต่อไปจะมาวาดตา ถ้าไม่ให้ดูยุ่งยากก็วาดตาพร้อมกับเส้นดำไปเลย ก็คือ layer ข้างบนสุด ที่สำคัญอย่าลืมกดเปลี่ยน layer นะ ไม่งั้นมันจะรวมกันหมดเลย ก็ตกแต่งหน้าน้องตามชอบได้เลยนะ ต่อไปเราจะมาเพิ่ม layer กัน ถ้า layer ไม่ทับซ้อนกับด้านบนก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะ แต่เราวาดไปคิดไปก็เลยเพิ่มไว้ก่อน เผื่อแก้ไขทีหลัง วาดฝนกัน เติมสีพื้นหลังกันโดยใช้เครื่องมือนี้นะ จะเห็นว่าก้อนเมฆยังดูไม่เด่น เราก็จะมาแรงเงาเพิ่มแสงกัน อย่าลืมเลือก layer ให้ถูกนะ เมื่อกี้ระบายสีก้อนเมฆเลือก layer สาม คราวนี้ก็ต้องเลือก layer สามนะ เลือกสีขาวที่อยู่ตรงกลางวง แล้วก็ระบายเลย จะเห็นว่าเราระบายสีอ่อนที่ฝั่งซ้าย แสดงว่ามีแสงมาจากฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่งเราก็เลยแรงเงาให้เข้ม
อีกฝั่ง
ภาพก็จะดูมีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วก้อนเมฆแบบน่ารักน่ารัก ต่อไปก็จะไปให้คะแนนกัน การให้คะแนนเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ ว่ามีเกณฑ์การให้คะแนนยังไง รูปนี้ดูออกว่าเป็นเมฆ แต่ระบายยังไม่ชัดเจน เราก็จะให้หนึ่ง อันนี้ก็ดูออก แล้วก็มีการระบายสีรุ้งเพิ่มขึ้นมา เราให้สอง อันนี้ก็ดูออกแต่ว่ามีองค์ประกอบมากขึ้น แต่รายละเอียดยังไม่มาก เราให้สอง การให้คะแนนก็แล้วแต่คนเลยนะ ผู้ชนะคือ เมฆสายรุ้ง ถ้าเราแพ้หรือว่าไม่ติดรอบก็ไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นนะ แต่ก็นิดนึง เพราะว่าเล่นเกมก็อยากชนะแหละเนาะ ไม่งั้นก็ไม่ตื่นเต้นนะสิ ตอนนี้ได้ที่สามก็ถือว่าคะแนนใกล้เคียงกันอยู่นะ รู้จัก layer แล้ว แล้วก็การไล่สีบางส่วนก็จะไปลองเล่นกันเลย
เรา
โจทย์คือโลก ในเวลา ห้า นาที ถ้ารูปง่ายเนี่ยเราก็จะเริ่มวาดเลย แต่ถ้ายากเนี่ยเราก็จะคิดสัก ยี่สิบ วิก่อน กดจิ้มเครื่องมือ layer ขึ้นมานะ เลือกสีดำแล้วก็วาดโครงสร้างโลกเลย วาดเสร็จแล้วก็มาระบายสีกัน เหมือนเดิมกดบวกสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ลาก layer ลงมาด้านล่าง เลือกสีฟ้าแล้วก็ระบายเลย ตอนวาดเส้นสีดำเนี่ยใช้เส้นเล็กๆนะ แต่ถ้าระบายสีเนี่ยใช้หัวใหญ่ขึ้นมาได้ จะเห็นว่าเส้นก็ไม่ทับเส้นดำนะ ระบายให้ทั่วเลย จากนั้นไม่เลื่อนจุดในวงกลมนะ แต่จะเลื่อนตรงที่มันเป็นแท่งสี เลื่อนลงมานิดนึงเพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้น แล้วก็มาแรงเงาเลย จะแรงเงาตรงขอบๆนะ รูปนี้เราจะให้แสงมาฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ถ้าสียังดูไม่เกินกันก็เลื่อนขึ้นนิดนึงเนาะ เพื่อให้ได้สีที่สว่างขึ้นแล้วก็ระบายเลย เราก็จะทำแบบเดิมเลย แบบนี้เนาะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ ต่อไปมาเพิ่ม layer เพื่อสร้างพื้นดินกัน ต้องให้ layer ใหม่เนี่ยอยู่ข้างบน layer น้ำนะ จะเห็นว่า layer สามที่สร้างใหม่เนี่ยอยู่ข้างบน layer สอง ไปเลือกจุดสีเขียวในวงกลมแล้วก็ระบายเลย ถ้าหัวใหญ่ไปก็ลดขนาดหัวนิดนึงได้ แล้วก็ค่อยๆระบายให้ดูเป็นทวีป ถ้าลาก layer สามลงมาด้านล่าง มันก็โดนพื้นน้ำทับนะ เราเลยต้องเอาไว้บน layer สองนะ ต่อไปจะมาไล่สีพื้นดินกัน เหมือนเดิม เราจะไม่ไปยุ่งกับจุดสีในวงกลม แต่จะเลื่อนขีดตรงแท่งสี อันนี้เราก็จะเลื่อนลงมาให้ได้สีที่เข้มขึ้นนะ แล้วก็ระบายตรงขอบทวีปเลย จากนั้นก็ผสมสีเหมือนเดิมเลย โดยเลื่อนสีให้อ่อนลงแล้วก็มาระบาย โอเค ถ้าเราพอใจแล้ว ก็ไปที่ส่วนอื่นต่อเลย เราจะมาลงแสงให้พื้นน้ำนิดนึง โดยเลื่อนไปหาจุดสีขาวในวงกลม แล้วก็มาระบายตรงขอบขอบพื้นน้ำนะ ที่ให้โดนแสง อย่าลืมเปลี่ยน layer นะจ๊ะ ก็เก็บรายละเอียดของแสงแล้วก็เงาให้ดูชัดเจนขึ้นนะ ถ้าอยากให้ภาพดูสมบูรณ์ขึ้นก็เติมพื้นหลังได้นะ อันนี้ตามใจเลย แล้วแต่ภาพ แต่อันนี้โลกอยู่ในอวกาศ เติมสีดำก็น่าจะสวยขึ้น พื้นหลังเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน layer ไหนเลยนะ แค่กดจิ้มแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลย ตอนวาดเนี่ยต้องเหลือบดูเวลาด้วยนะ เดี๋ยววาดไม่ทัน ต่อไปเราก็จะมาวาดรายละเอียดรอบๆโลก เออ นั่นคือจรวดนะ ไม่ใช่นก วาดอะไรลงไปเนี่ย ไปโหวตกัน ดูออกว่าเป็นโลกมีการแรงเงานิดนึง แล้วก็ภาพดูสมบูรณ์ เราให้สาม ดูออกแล้วก็มีรายละเอียดของชั้นบรรยากาศ ดูสมจริงขึ้น ให้สาม ตายละ เหมือนนกยักษ์กำลังพุ่งชนโลก แต่เอาจริงจะวาดยังไงก็ได้นะ เพื่อความสนุก จริงๆแล้วชอบวาดแบบไม่ค่อยตรงโจทย์มาก ให้มันดูเกี่ยวข้องนิดนึง อันนี้ดูออกแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ค่อยชัด ให้สอง น่ารัก เหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย แต่ก็ดูออกหนึ่งอันนะว่าเป็นโลก ให้สอง ดูออก อันนี้ให้สองผู้ชนะคือ ไม่ติดอันดับ จะเห็นว่าคะแนนเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึง แล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์การให้คะแนนที่ตายตัว แล้วแต่ความชอบเลย เอาจริงก็สนุกตอนนี้แหละ ตื่นเต้นดี กับตอนใกล้หมดเวลา หัวใจจะวาย เราได้ที่สี่ได้ไปแปดดาว ต่อไปลองมาวาดคนกัน โจทย์คือวงดนตรี ก่อนอื่นเราจะมาร่างคนก่อน เลื่อนลงมาที่สีดำเลย แล้วก็เริ่มวาดคนกัน เราชอบใช้ขนาดแปรงที่เล็กที่สุดนะ เสร็จแล้วมาเพิ่ม layer เพื่อระบายสี ลาก layer ใหม่ลงมาด้านล่าง layer ที่สองนี้ก็จะใช้เพื่อระบายสี ไปเลือกสีจากวงกลมกัน สีเนื้อเนี่ยจะอยู่ระหว่างชมพูส้มเหลือง ก็ลากลงมาประมาณตรงนี้ เปลี่ยนหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็ระบายเลย ภาพนี้เราจะให้สีเนื้อเนี่ยอยู่ข้างบนสุด ดังนั้นเวลาที่เราระบายเนี่ยจะไม่ออกนอกกรอบ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะ เดี๋ยวเวลาไม่ทัน ต่อไปทำ step เดิมเลย ไม่ยุ่งกับจุดสีในวงกลม แต่ว่าเลื่อนแท่งสีลงมา เราก็จะได้สีเนื้อที่เข้มขึ้น แล้วก็มาระบายเป็นเงาได้เลย ภาพนี้จะให้แสงมาจากฝั่งขวา เงาก็เลยอยู่ฝั่งซ้าย ต่อไปเพิ่ม layer เพื่อระบายสีผม เหมือนเดิมนะ กดบวกเพื่อเพิ่ม layer ได้ layer สาม แล้วก็ลากลงมาเลย ให้อยู่ข้างล่างสุด เราอยากให้เป็นผมสีม่วง ก็เลื่อนจุดในวงกลมไปที่สีม่วงได้เลย ระบายได้เต็มที่เลย เพราะยังไงก็ไม่ทับสีเนื้ออยู่แล้ว ไล่สีผมกัน เหมือนเดิม ไม่ยุ่งกับวงกลม แต่ว่าเลื่อนแท่งสีลงมา แล้วก็ระบายเลย เราจะให้ข้างบนสว่าง แล้วก็ข้างล่างมืดๆ สีนี้ก็เลยเป็นสีกลางๆนะ ที่เอาไว้ผสม แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ไปเลื่อนสีตรงแท่งสีลงมา แล้วก็เลือกสีเข้มมาระบาย ถ้าเวลาใกล้หมดก็ไม่ต้องเพิ่ม layer แล้ว แต่ว่าใช้ layer นั้นระบายได้เลย เราจะระบายไมโครโฟน layer สอง layer เดียวกับผิว ถ้าใช้ layer สามเนี่ยบางส่วนก็จะโดนนิ้วทับ แต่ก็ระบายอยู่ในกรอบนะ เดี๋ยวจะไปกินสีผิว เวลาใกล้หมดแล้วก็จะเก็บรายละเอียดกัน จิ้ม layer สองก็จะระบายปากแล้วก็แก้มเลย แล้วก็ใช้สีขาวไฮไลท์ผมนิดนึง เสร็จแล้วไปตัดสินกัน รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ น่าจะมีตัวโน้ตสักนิดนะเนี่ย คีย์บอร์ดเหรอ ดูไม่ค่อยออกแฮะ เอาไปหนึ่งก่อน อันนี้ดูออก แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ค่อยเยอะ เอาไปสอง ถ้ายังพอระบายมาอยู่เราก็ให้หนึ่งนะ สวยแต่ว่าไม่ค่อยตรงโจทย์ เอาไปหนึ่ง อันนี้สวยเหมือนวงดุริยางค์เลย เอาไปสามผู้ชนะคือ วงดุริยางค์คะแนนเหวี่ยงเวอร์ ที่สองไม่ได้วาดอะไรเลย แต่ก็ได้คะแนนเท่าเรา ก็เป็นการฝึกวาดรูปแล้วก็เล่นเพื่อความสนุกนะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนสนุกกับการวาดรูปมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมไปแล้ว บ๊ายบาย